สวัสดีครับ ผู้สูงอายุหลายๆ ท่านคงหนีไม่พ้นปัญหาเรื่องสายตาพล่ามัว ไม่ว่าจะเป็นภาวะสายตายาวหรือต้อกระจกใช่ไหมครับ ในแต่ละปี หลายคนทุ่มเงินไปมากมายเป็นพันเป็นหมื่นบาท เพื่อซื้อยาบำรุงสายตาแพงๆ เปลี่ยนแว่นสายตายาวอันแล้วอันเล่า ที่ราคาก็สูงขึ้นเรื่อยๆ หรือแม้แต่เข้ารับการรักษาดวงตาต่างๆ แต่น่าเสียดายครับที่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นค่อนข้างจำกัด
วันนี้ในวิดีโอนี้ผมจะมาเปิดเผย 8 สุดยอดอาหารบำรุงสายตา ที่ผ่านการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า ช่วยฟื้นฟูการมองเห็นในยามค่ำคืนได้จริง การทานสิ่งเหล่านี้ก่อนนอน จะช่วยให้ดวงตาของเราได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเงียบๆในช่วงที่เราหลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาหารอันดับหนึ่งที่ได้ชื่อว่าราชาแห่งการมองเห็น มีประสิทธิภาพดีเยี่ยม ถึงขนาดที่หลายคนทานไปสักพักแล้ว สามารถกลับมาอ่านตัวอักษรเล็กๆ ในหนังสือได้ชัดเจน จนไม่ต้องพึ่งแว่นสายตายาวอีกเลย ก่อนที่เราจะเจาะลึกไปในรายละเอียด หากคุณชื่นชอบเนื้อหาที่เราแบ่งปันนี้ ช่วยพิมพ์เลข1หรือชอบในช่องคอมเมนต์นะครับ นี่คือการสนับสนุนที่อบอุ่นที่สุดสำหรับกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้คนที่คุณรัก หรือคนที่กำลังมองหาข้อมูลนี้ด้วยนะครับ ทำไมต้องทานก่อนนอน ก่อนจะเปิดเผย 8 อาหารมหัศจรรย์นี้ เราต้องมาทำความเข้าใจกับคำถามพื้นฐานที่สุดก่อนครับว่าทำไมช่วงเวลาก่อนนอนถึงมีพลังพิเศษในการฟื้นฟูสายตาได้ขนาดนั้น สาเหตุหลักก็คือ ในช่วงกลางวัน อวัยวะต่างๆของร่างกายเราจะทำหน้าที่หลักในการรองรับกิจกรรมประจำวัน แต่พอตกกลางคืน เมื่อเราเข้าสู่ภาวะหลับ ร่างกายจะเปลี่ยนโหมดไปเน้นที่การซ่อมแซมและการเผาผลาญเป็นหลัก ในทำนองเดียวกัน ดวงตาของเราที่ต้องประมวลผลข้อมูลการมองเห็นมาตลอดทั้งวัน ก็ต้องการการซ่อมแซมในยามค่ำคืนเช่นกันครับ งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะการศึกษาเกี่ยวกับนาฬิกาชีวภาพ หรือ Circadian Rhythm พบว่าในช่วงที่เราเข้าสู่การนอนหลับลึก ร่างกายจะเปิดกลไกการซ่อมแซมดวงตาโดยอัตโนมัติ ในช่วงนี้เองที่ปริมาณเลือดที่ไหลเวียนไปยังดวงตาจะเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 40%มากกว่าตอนกลางวัน ช่วงเวลาที่เลือดไหลเวียนเพิ่มขึ้นนี่แหละครับ คือหน้าต่างทองคำสำหรับการซ่อมแซมดวงตา เพราะมันช่วยลำเลียงสารอาหารไปยังเนื้อเยื่อดวงตา เช่น จอประสาทตาได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และยังช่วยขจัดของเสียที่เกิดจากการเผาผลาญออกไปได้รวดเร็ว ดังนั้น การที่เราทานสารอาหารบำรุงดวงตาที่เฉพาะเจาะจงก่อนนอน ก็เท่ากับการเป็นการรับประกันว่า เมื่อกลไกซ่อมแซมในยามค่ำคืนทำงาน ระบบเลือดจะมีวัตถุดิบพร้อมใช้งานอย่างเต็มที่ทำให้การซ่อมแซมเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนั่นเอง เมื่อเข้าใจหลักการสำคัญนี้แล้ว ต่อไปเราจะมาดูกันครับว่า อาหารอะไรบ้างที่ผ่านการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้ว ว่าสามารถให้การสนับสนุนด้านโภชนาการที่มีประสิทธิภาพที่สุด ต่อกระบวนการซ่อมแซมในยามค่ำคืนได้บ้าง เรามาดู 8 อาหารที่ช่วยให้ผู้สูงอายุฟื้นฟูดวงตาและพัฒนาการมองเห็นในยามค่ำคืน ได้ง่ายๆ ด้วยการทานก่อนนอน โดยเรียงลำดับจากประสิทธิภาพน้อยไปหามากนะครับ
อันดับ 8 มันเทศ sweet potato มันเทศถือเป็นทองคำแห่งการมองเห็นของคนธรรมดา อาวุธลับในการบำรุงสายตาของมันคือเบต้าแคโรทีนครับ เมื่อคุณหลับ ตับของคุณจะทำงานเหมือนโรงงานที่ขยันขันแข็ง โดยจะเปลี่ยนเบต้าแคโรทีนเหล่านั้นให้กลายเป็นวิตามิน A ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการซ่อมแซม จากนั้นระบบเลือดที่เพิ่มขึ้นในยามค่ำคืนก็จะลำเลียงวิตามิน A ไปยังจอประสาทตาของคุณอย่างแม่นยำ วิตามิน A เป็นส่วนประกอบหลักของโปรตีนสำคัญตัวหนึ่งที่เรียกว่าโรดอปซิน ซึ่งมีบทบาทโดยตรงในการตัดสินว่าการมองเห็นในที่สลัวของคุณจะดีหรือไม่ดี เช่นเวลาที่คุณตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน การทานมันเทศเพื่อเสริมวิตามิน A ก่อนนอน จึงเปรียบเสมือนการเติมเชื้อเพลิงที่สำคัญที่สุด ให้กับระบบมองเห็นตอนกลางคืนของดวงตาเลยทีเดียวครับ วิธีทานให้ได้ผลดีที่สุด ให้ทานมันเทศขนาดเท่ากำปั้นสีเข้มๆก่อนนอนประมาณ 90 นาที ต้องทานทั้งเปลือกด้วยนะครับ ให้ปรุงด้วยวิธีการนึ่งหรืออบด้วยเตาอบจนสุกสนิท ห้ามใช้ไมโครเวฟเด็ดขาด เพราะงานวิจัยระบุว่าไมโครเวฟทำลายสารอาหารอันล้ำค่าในมันเทศได้สูงถึง 60%เลยทีเดียว ขณะทานต้องใส่น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์หรือเนยใส GSEE หรือ Clarified Butter ลงไป 1 ช้อนชาเล็กๆ แล้วทานพร้อมกัน เพราะเบต้าแคโรทีนเป็นสารที่ละลายได้ในไขมัน การทานคู่กับไขมันดีจะช่วยให้การดูดซึมเพิ่มขึ้นถึง 400%ส่วนเปลือกมันเทศนั้น อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเส้นประสาทตา เพราะฉะนั้นล้างให้สะอาดแล้วทานพร้อมเปลือกนะครับ
อันดับ 7 ปลาแซลมอนธรรมชาติ หรือ Wild Salmon ปลาแซลมอนธรรมชาติมีอาวุธลับในการธำรงสายตา คือกรดไขมันโอเมก้า 3 โดยเฉพาะ DHA และแอสตาแซนทิน โครงสร้างไขมันในจอประสาทตาของเรานั้น มีกรดไขมัน DHA ซึ่งเป็นโอเมก้า 3 เป็นส่วนประกอบมากถึง 60%เลยทีเดียว มันทำหน้าที่เหมือนก้อนอิฐที่ประกอบกันเป็นเยื่อหุ้มของเซลล์รับแสง ในช่วงที่เรานอนหลับ ร่างกายจะใช้ DHA ใหม่ๆ เข้ามาทดแทน และซ่อมแซมก้อนอิฐเก่าๆ ที่เสื่อมสภาพ และการเกิดออกซิเดชันเพื่อรักษาและพัฒนาการมองเห็นให้ดียิ่งขึ้น ส่วนแอสตาเซนทินที่ทำให้ปลาแซลมอนมีสีชมพูสวยงามนั้น เปรียบเสมือนแว่นกันแดดภายใน และยาต้านการอักเสบที่ทรงพลัง มันช่วยปกป้องดวงตาของเราจากการทำลายของแสงสีฟ้า และปัจจัยการอักเสบอื่น ๆ ได้ วิธีทานให้ได้ผลดีที่สุด ให้ทานปลาแซลมอนธรรมชาติ กว้างประมาณฝ่ามือ หรือประมาณ 100 กรัม ก่อนนอนประมาณ 2 ชั่วโมง วิธีการปรุงควรเน้นการนึ่งหรืออบด้วยอุณหภูมิต่ำ ประมาณ 165 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 12-15 นาที ให้พอสุกเท่านั้น เพื่อรักษาโครงสร้างของโอเมก้า 3 ที่อ่อนไหวต่อความร้อนสูงไว้ให้ได้มากที่สุด อาจเพิ่มขมิ้นและพริกไทยดำเล็กน้อยในการปรุงรส งานวิจัยยืนยันว่าการทำเช่นนี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการต้านการอักเสบได้ถึง 300% สิ่งสำคัญที่ต้องเน้นย้ำคือ การุณาเลือกปลาแซลมอนที่มาจากธรรมชาติ โดยเฉพาะพันธุ์อลาสก้า ไม่ควรเลือกปลาแซลมอนเลี้ยง เพราะจากการวิจัยพบว่า ปริมาณสารอาหารบำรุงสายตาในปลาแซลมอนเลี้ยง มีเพียงประมาณ 20% ของปลาแซลมอนธรรมชาติเท่านั้น
อันดับ 6 เก๋ากี้หรือโกจิเบอร์รี่ เก๋ากี้มีอาวุธลับในการบำรุงสายตาคือซีแซนทีนหรือซีแซนทิน เก๋ากี้เป็นสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ในการบำรุงสายตา ในตำราแพทย์แผนจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณ และวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ค้นพบว่าปริมาณซีแซนทีนในเก๋ากี้สูงที่สุดในบรรดาอาหารทั้งหมด สูงกว่าแหล่งอาหารอื่นถึง 15 เท่า ซีแซนทีนเป็นส่วนประกอบหลักของเม็ดสีรับแสงในมากูล่าหรือบริเวณจุดภาพชัดของจอประสาทตา เปรียบเสมือนแว่นกรองแสงฟ้าธรรมชาติที่อยู่บริเวณก้นตาของเรา เมื่อเราทานเข้าไปในตอนกลางคืน มันจะถูกส่งไปรวมตัวกันที่มากูล่าในช่วงที่เรานอนหลับลึก เพื่อสร้างกรอบป้องกันตามธรรมชาติ ช่วยป้องกันและซ่อมแซมความเสียหายของเซลล์ ที่เกิดจากการใช้จออิเล็กทรอนิกส์มานาน และการเสื่อมสภาพตามวัย วิธีทานให้ได้ผลดีที่สุด ให้ทานเกากี้ออร์แกนิกประมาณ 28 กรัม หรือประมาณ 1 กำมือเล็กๆก่อนนอน ประมาณ 90 นาที โดยอาจนำเก๋ากี้ไปแช่น้ำอุ่น 10 นาที เพื่อให้มันนิ่ม แล้วดื่มทั้งน้ำและเก๋ากี้ หรือนำไปผสมกับโยเกิร์ตแบบไม่มีน้ำตาลก็ได้ครับ งานวิจัยพบว่ากระบวนการแช่น้ำจะช่วยให้สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพของเก๋ากี้ ถูกปล่อยออกมาได้มากขึ้นทำให้การดูดซึมเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ข้อควรระวังคือ ไม่ควรทานพร้อมกับชาเขียวหรือกาแฟ เพราะสารแทนนินในเครื่องดื่มเหล่านี้จะยับยั้งการดูดซึมของซีแซนทีน และหากคุณกำลังทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วอร์ฟาริน หรือยาเบาหวาน ควรเริ่มทานเพียงครึ่งหนึ่งของปริมาณที่แนะนำและปรึกษาแพทย์ เพราะเก๋ากี้อาจมีปฏิกิริยากับยาบางชนิดได้ครับ
อันดับ 5 ไข่แดง egg yolk ไข่แดงมีอาวุธลับในการบำรุงสายตาคือ ลูทีน และซีแซนทีน ไข่แดงเป็นแหล่งของลูทีนและซีแซนทีน ที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ง่ายที่สุด งานวิจัยพบว่า ประสิทธิภาพที่ร่างกายดูดซึมสารทองคำใต้ดวงตาทั้งสองชนิดนี้ จากไข่แดงนั้นสูงกว่าการได้รับจากพืชเช่น ผักโขมถึง 5 เท่า ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า โครงสร้างไขมันพิเศษที่อยู่ในไข่ ช่วยให้สารอาหารเหล่านี้สามารถผ่านกำแพงจอประสาทตาเข้าไปได้ เหมือนเป็นจรวดนำวิถีที่ถูกส่งตรงไปยังบริเวณมัคคูลาซึ่งเป็นศูนย์กลางที่สำคัญที่สุดของเราเลยครับ
วิธีทานให้ได้ผลดีที่สุดคือ เตรียมไข่แดง 2 ฟองก่อนนอนประมาณ 90 นาที ควรเลือกไข่ที่ไข่แดงมีสีส้มเข้ม เพราะแสดงว่ามีสารอาหารที่เข้มข้นกว่า นำไข่แดง 2 ฟองมาตีให้เข้ากัน แล้วนำไปผัดอย่างรวดเร็วด้วยไฟอ่อน หรือใช้เวลาไม่เกิน 3 นาที เพื่อให้ไข่แดงยังคงความชุ่มชื้นไว้ อย่าผัดจนสุกเกินไปหรือแห้ง ขณะผัดให้ใส่เนยใส หรือเนยแท้ grass fed butter ลงไป 1 ช้อนชาเล็กๆ เพื่อช่วยเพิ่มอัตราการดูดซึมลูทีน ข้อควรระวังเป็นพิเศษ 2 ประการคือ การปรุงอาหารต้องควบคุมอุณหภูมิไม่ให้เกิน 70 องศาเซลเซียส เพราะงานวิจัยแสดงให้เห็นว่า อุณหภูมิที่สูงเกินไปจะทำลายลูทีนได้มากกว่า 70%และยังทำให้คอเลสเตอรอลดีในไข่แดงเกิดการออกซิเดชันซึ่งกลับกลายเป็นผลเสียต่อร่างกายครับ หลีกเลี่ยงการใส่ชีสหรือนมสด เพราะโปรตีนบางชนิดในนั้นอาจรบกวนการดูดซึมของสารบำรุงสายตาเหล่านี้ครับ
อันดับ 4 บลูเบอร์รี่ป่า Wild Blueberry มีอาวุธลับในการบำรุงสายตาคือแอนโทไซยานิน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นักบินของกองทัพอากาศอังกฤษจะทานบลูเบอร์รี่ป่าก่อนปฏิบัติภารกิจในยามค่ำคืน เพื่อเพิ่มความสามารถในการมองเห็น วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยืนยันว่า นี่ไม่ใช่แค่ความเชื่อครับ แอนโทไซยานินที่เข้มข้นในบลูเบอร์รี่ป่า เปรียบเสมือนหน่วยซ่อมแซมพิเศษที่สามารถทะลุผ่านเยื่อหุ้มสมอง หรือ blood brain barrier และในช่วงที่คุณหลับลึก มันจะเร่งความเร็วในการสร้างโรดอปซินขึ้นมาใหม่ ซึ่งโรดอปซินนี่แหละ คือโปรตีนสำคัญที่ช่วยให้เรามองเห็นวัตถุในที่แสงน้อย เป็นชิ้นส่วนหลักของระบบการมองเห็นตอนกลางคืนของคุณ วิธีทานให้ได้ผลดีที่สุดคือ ให้ทานบลูเบอร์รี่ป่าแบบสดหรือแช่แข็งแบบออร์แกนิก ปริมาณเศษ1ส่วน4ถ้วยตวง ในขณะท้องว่างก่อนนอนประมาณ 2 ชั่วโมง ถ้าเป็นบลูเบอร์รี่สดให้บีบเบาๆ เพื่อให้สารอาหารถูกปล่อยออกมาได้มากขึ้น ถ้าเป็นแบบแช่แข็ง สารออกฤทธิ์อาจมีปริมาณสูงกว่า แต่ต้องนำมาละลายน้ำแข็งให้หมด แล้วทานพร้อมกับน้ำผลไม้ที่ออกมา อาจทานคู่กับโยเกิร์ตแบบไม่มีน้ำตาลก็ได้ครับ เพราะโปรตีนจะช่วยในการดูดซึม ข้อควรระวังสำคัญคือ ห้ามทานพร้อมกับผลไม้รสเปรี้ยว หรืออาหารเสริมวิตามินซีโดยเด็ดขาด เพราะวิตามินซีในปริมาณสูงอาจทำลายโครงสร้างของแอนโทไซยานิน ก่อนที่มันจะไปถึงดวงตา อันดับ 3 แบล็กเคอร์เรนต์ แบล็กเคอร์เรนต์ มีอาวุธลับในการบำรุงสายตาคือ วิตามินซีปริมาณสูงมาก และ GLA
แกมมาลิโนลินิกแอซิด ผลไม้ขนาดเล็กสีดำนี้มีพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ครับ ปริมาณวิตามินซีในแบล็กเคอเรนต์สูงกว่าส้มถึง 4 เท่า ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งในการซ่อมแซมคอลลาเจนที่เป็นส่วนประกอบของกระจกตา และหลอดเลือดเล็กๆที่ก้นตาในยามค่ำคืน ทำให้หลอดเลือดอ่อนนุ่มและยืดหยุ่นมากขึ้น ที่พิเศษกว่านั้นคือ มันอุดมไปด้วย GLA ซึ่งเป็นกรดไขมันโอเมก้า 9 ที่หายากมากในธรรมชาติ สารตัวนี้มีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบที่รุนแรงมาก ช่วยลดความดันในลูกตา และบรรเทาความเสียหายต่อเส้นประสาทตาได้เป็นอย่างดี มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยต้อหินในระยะเริ่มต้น วิธีทานให้ได้ผลดีที่สุดคือ ให้ทานแบล็กเคอเรนต์สดแบบออร์แกนิกครึ่งถ้วย หรือทานน้ำมันแบล็กเคอเรนต์2ช้อนโต๊ะก่อนนอนประมาณ 90 นาที ถ้าเป็นผลสดแนะนำให้บีบผลเบาๆ แล้วทิ้งไว้ 5 นาที เพื่อกระตุ้นการปล่อยเอนไซม์ที่ช่วยปล่อย GLA ออกมา ข้อควรระวัง 2 ประการคือ 1. ห้ามนำผลหรือน้ำมันแบล็กเคอเรนต์ไปให้ความร้อน เพราะ GLA ไวต่อความร้อนสูงมาก เมื่อเกิดการออกซิเดชันก็จะหมดประโยชน์ทันที 2. อย่าทานพร้อมกับอาหารเสริมธาตุเหล็กหรือเนื้อแดง เพราะธาตุเหล็กจะยับยั้งการเผาผลาญของ GLA
อันดับ 2 หญ้าฝรั่นหรือแซฟฟรอน หญ้าฝรั่นมีอาวุธลับในการบำรุงสายตาคือโครเซตินและ chlorogenic acid หญ้าฝรั่นไม่เพียงแต่เป็นเครื่องเทศที่แพงที่สุดในโลก แต่ยังเป็นของขวัญอันล้ำค่าสำหรับดวงตาที่เสื่อมสภาพลงด้วย สารออกฤทธิ์อันทรงพลังทั้งสองชนิดนี้ มีความสามารถที่น่าทึ่งในการซ่อมแซมเซลล์รับแสงที่เสียหายในจอประสาทตา สิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าคือ สารเหล่านี้ไม่เพียงแค่ปกป้องเซลล์การมองเห็นเท่านั้น แต่ยังสามารถกระตุ้นกระบวนการฟื้นฟูในบริเวณมัคคูลาที่เสียหายรุนแรงแล้วได้ด้วย เหมือนเป็นการปลุกเซลล์รับแสงที่ถูกเชื่อว่าหลับไหลไปแล้ว ให้ตื่นขึ้นมาทำงานอีกครั้ง วิธีทานให้ได้ผลดีที่สุด ใช้หญ้าฝรั่นคุณภาพดีประมาณ 15-20 เส้นนำไปแช่ในนมสดไขมันเต็ม หรือนมอัลมอนด์แบบไม่มีน้ำตาลอุ่นๆ ประมาณ 120 มิลลิลิตร อุณหภูมินี้ช่วยสกัดสารล้ำค่าออกมาได้ โดยไม่ทำลายโครงสร้างทางชีวภาพ นอกจากนี้ไขมันในนมยังช่วยปกป้องสารเหล่านี้ให้ถูกลำเลียงไปยังจอประสาทตาได้ดียิ่งขึ้น การเติมน้ำผึ้งบริสุทธิ์เศษ1ส่วน4ช้อนชา และผงกระวาน หรือคาร์ดามอนเล็กน้อย จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมได้สูงถึง 400%ข้อควรระวัง ห้ามใช้น้ำเดือดหรือให้ความร้อนแก่หญ้าฝรั่นเกิน 65 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงจะทำลายสารออกฤทธิ์ได้มากกว่า 90% ภายในไม่กี่วินาที หลังดื่มแล้วแนะนำให้นอนราบพักผ่อน เพราะการนอนราบจะช่วยให้การไหลเวียนของเลือดไปที่ศีรษะเพิ่มขึ้นทำให้สารอาหารไปรวมตัวกันที่มัคคูลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันดับที่ 1 โกโก้ดิบ หรือ raw cacao โกโก้ดิบคือราชาแห่งการฟื้นฟูการมองเห็นในยามค่ำคืน ที่จะช่วยสร้างระบบการมองเห็นขึ้นมาใหม่ในช่วงหลับ อาวุธลับในการบำรุงสายตาคืออีพิคาเทชิน ซึ่งเป็นฟลาโวนอยด์ชนิดหนึ่ง ที่เราพูดถึงนี้ไม่ใช่ช็อกโกแลตหรือผงโกโก้ธรรมดาตามร้านค้า แต่เป็นโกโก้ดิบที่ไม่ผ่านการอบ หรือ unroasted raw cacao นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าอีพิคาเทชินที่เข้มข้นในโกโก้ดิบ สามารถเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังจอประสาทตาได้สูงถึง 150% มันทำงานเหมือนสวิตช์ทรงพลังที่เปิดวาล์วหลอดเลือดฝอยทั้งหมดที่ก้นตาทำให้ออกซิเจน และเลือดที่เต็มไปด้วยสารอาหาร ไหลทะลักเข้าไปในเซลล์จอประสาทตาที่อ่อนแอและขาดพลังงานจากการเสื่อมสภาพ เพื่อกระตุ้นการซ่อมแซมและสร้างใหม่ วิธีทานให้ได้ผลดีที่สุด ใช้ผงโกโก้ดิบแบบออร์แกนิก ที่ผ่านกระบวนการไม่เกิน 48 องศาเซลเซียส 2 ช้อนชา ผสมกับนมอุ่นๆ เช่น นมเม็ดมะค่าหิมพานต์อุ่นๆ ประมาณ 43 องศาเซลเซียส อุณหภูมินี้เพียงพอที่จะละลายโกโก้ โดยไม่ทำลายอีพิคาเทชิน จากนั้นเติมผงอบเชย 1 ช้อนชา และพริกไคแยนเล็กน้อย ส่วนผสมนี้จะช่วยเพิ่มอัตราการดูดซึมอีพิคาเทชินได้สูงถึง 500%อย่างน่าอัศจรรย์ และใส่ MCT oil หรือน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ 1 ช้อนโต๊ะ ไขมันชนิดนี้ช่วยคงความเข้มข้นของสารออกฤทธิ์ในกระแสเลือดได้ยาวนานขึ้น ข้อควรระวัง 2 ประการคือ 1. ต้องดื่มในขณะท้องว่าง หลังมื้ออาหารเย็นไปแล้วอย่างน้อย 2 ชั่วโมง เพราะโปรตีนอาจยับยั้งการดูดซึมฟลาโวนอยด์ได้สูงถึง 70%เวลาดื่มที่เหมาะสมที่สุดคือประมาณ 45 นาทีก่อนนอน 2. ห้ามใช้ผลิตภัณฑ์โกโก้ธรรมดาที่ผ่านการแปรรูปหรือการอบด้วยอุณหภูมิสูง เพราะสารออกฤทธิ์แทบจะเป็นศูนย์
เคล็ดลับเพิ่มเติม นอกเหนือจากการบำรุงด้วยอาหารก่อนนอนแล้ว การดูแลในชีวิตประจำวันก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ทำตามกฎ 20 20 20 ทุกๆ 20 นาทีที่คุณจ้องมองหน้าจอโทรศัพท์หรือทีวี ให้เงยหน้าขึ้นมองไปยังจุดที่ไกลออกไป 20 ฟุต หรือประมาณ 6 เมตร เป็นเวลา 20 วินาที นี่คือวิธีที่ดีที่สุดในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อดวงตาของคุณ รับแสงแดดธรรมชาติในตอนกลางวันให้มากขึ้น แสงแดดธรรมชาติที่เพียงพอในตอนกลางวัน ช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพของร่างกายทำให้การซ่อมแซมในยามค่ำคืนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประคบด้วยผ้าขนหนูอุ่น ก่อนนอนอาจใช้ผ้าขนหนูอุ่นๆ ประคบดวงตาไว้ 5-10 นาที การทำเช่นนี้ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดรอบดวงตา และบรรเทาความเมื่อยล้าได้ เพื่อนๆครับ วันนี้เราได้รู้จักกับ 8 สุดยอดอาหารบำรุงสายตาในยามค่ำคืน สิ่งสำคัญที่ค้นพบไม่ใช่ความหายากของอาหาร แต่คือการที่เราเข้าใจและรู้วิธีใช้ช่วงเวลา ก่อนนอนที่เหมาะสม เพื่อกระตุ้นพลังในการเยียวยาตนเองที่มีอยู่ในร่างกายของเราโดยกำเนิดครับ สุดท้ายนี้เรามาสรุปประเด็นหลักๆ ที่สำคัญที่สุดกันอีกครั้งนะครับ ประเด็นที่ 1 หน้าต่างทองคำ ความรู้ที่สำคัญที่สุดที่เราแบ่งปันในวันนี้คือ ดวงตาของเรามีหน้าต่างทองคำแห่งการซ่อมแซมในช่วงที่เราหลับลึกยามค่ำคืน ในช่วงพิเศษนี้ ปริมาณเลือดที่ไหลเวียนไปยังดวงตาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากถึงประมาณ 40%นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับเซลล์ในการซ่อมแซมและสร้างใหม่ ประเด็นที่ 2 สุดยอดวัตถุดิบ เราได้รู้ถึง 8 อาหารที่ให้สุดยอดวัตถุดิบสำหรับกระบวนการซ่อมแซมนี้
เบต้าแคโรทีนจากมันเทศ
ถูกเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ที่จำเป็นต่อการมองเห็นตอนกลางคืน DHA จากปลาแซลมอนหวาน โครงสร้างสำคัญที่ประกอบการเป็นจอประสาทตา ลูทีน หรือซีแซนทีน จากเก๋ากี้ และไข่แดง ทำหน้าที่เป็นแว่นกรองแสงสีฟ้าธรรมชาติที่มาคูลา แอนโทไซยานิน GLA และสารต้านอนุมูลอิสระจากบลูเบอร์รี่ แบล็กเคอร์เรนต์หญ้าฝรั่น และโกโก้ดิบ สารเหล่านี้ช่วยต้านการอักเสบ กระตุ้นการไหลเวียนเลือด และแม้แต่กระทั่งฟื้นฟูเซลล์ ประเด็นที่ 3 วิธีการทานที่สำคัญกว่าสิ่งที่ทาน สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการรู้ว่าทานอะไร คือวิธีการทาน ขอให้คุณจดจำหลักการสำคัญ 3 ข้อนี้ไว้ จับเวลาทองคำ แนะนำให้ทานอาหารทั้งหมดในช่วงเวลา 45 นาทีถึง 2 ชั่วโมงก่อนนอน เพื่อให้แน่ใจว่าสารอาหารจะถูกใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดในขณะที่คุณหลับ ทำตามวิธีที่ถูกต้อง ใส่ใจในข้อกำหนดพิเศษของอาหารแต่ละชนิด
มันเทศต้องทานกับไขมัน
ไข่แดงและหญ้าฝรั่นต้องปรุงด้วยอุณหภูมิต่ำ โกโก้ดิบต้องดื่มตอนท้องว่าง การปรุงหรือการจับคู่ที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้สารอาหารลดลงอย่างมาก ความปลอดภัยต้องมาก่อน หากคุณกำลังทานยาตามใบสั่งซื้อ โดยเฉพาะยาต้านการแข็งตัวของเลือด หรือยาเบาหวาน กรุณาปรึกษาแพทย์ก่อนลองวิธีใหม่ๆเหล่านี้เพื่อความปลอดภัย สุดท้ายนี้มีข้อแนะนำเพิ่มเติม 2 ข้อ ข้อที่ 1 เริ่มจาก 1-2 ชนิด คุณไม่จำเป็นต้องหาอาหารทั้ง 8 ชนิดมาลองพร้อมกัน ให้เริ่มจาก 1 หรือ 2 ชนิดที่คุณหาได้ง่ายและเหมาะสมกับร่างกายที่สุด โดยเฉพาะสุดยอดอาหาร 3 อันดับแรกของเรา คือโกโก้ดิบหญ้าฝรั่น แบล็กเคอร์เรนต์ หากทานอย่างถูกวิธีอาจนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนภายในไม่กี่สัปดาห์ ข้อที่ 2 ความสม่ำเสมอคือราชา การบำรุงสายตาเปรียบเหมือนรดน้ำต้นไม้ล้ำค่า สิ่งที่ต้องการคือความสม่ำเสมอในทุกวัน ไม่ใช่การรดน้ำครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียว ขอให้คุณเปลี่ยนการบำรุงสายตาก่อนนอน ให้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรที่ดีและมีความสุขครับ เชื่อเถอะครับว่าร่างกายของเรามีพลังในการเยียวยาที่เหนือจินตนาการ ตราบใดที่เรามอบการดูแลที่ถูกต้อง ดวงตาของคุณก็ยังสามารถมอบชีวิตวัยเกษียณที่ชัดเจนและมีคุณภาพให้คุณได้ครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวมาแบ่งปันเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ